ลักษณะของสินค้าเป็นลักษณะที่อธิบายคุณลักษณะ และคุณสมบัติของสินค้า เพื่อให้ผู้บริโภค หรือผู้ซื้อเข้าใจ และเลือกซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้องตามความต้องการของตนเอง ลักษณะของสินค้าสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะที่สำคัญต่อสินค้านั้นๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง ลักษณะฟีเจอร์ ลักษณะฟีเจอร์หมายถึงคุณลักษณะทางเทคนิค และคุณสมบัติของสินค้า เช่น ขนาดน้ำหนักสีวัสดุที่ใช้ระบบการทำงาน เป็นต้น สอง ลักษณะการใช้งาน ลักษณะการใช้งานอธิบายถึงความสะดวก และความง่ายในการใช้สินค้า เช่น การติดตั้ง การใช้งานพื้นฐาน การปรับใช้ตามความต้องการของผู้ใช้ สาม ลักษณะดีไซน์ ลักษณะดีไซน์หมายถึงลักษณะทางสถาปัตยกรรม หรือดีไซน์ที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของสินค้า เช่น รูปทรงสไตล์การจัดวางและการออกแบบสี สี่ ลักษณะคุณค่า ลักษณะคุณค่าอธิบายถึงประโยชน์ที่สินค้านั้นสร้างขึ้นสำหรับผู้บริโภค เช่น คุณภาพ ประสิทธิภาพ ความเชื่อมั่นในการใช้งาน เป็นต้น ห้า ลักษณะราคา ลักษณะราคาเกี่ยวข้องกับราคาของสินค้า โดยรวมถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจซื้อขาย เช่น ราคาที่เหมาะสม ราคาที่คุ้มค่า ลักษณะบรรจุภัณฑ์ Packaging เศร้าลักษณะบรรจุภัณฑ์ อธิบายถึงการออกแบบและวัสดุที่ใช้ในการบรรจุสินค้า เช่น ขนาดของบรรจุภัณฑ์ วัสดุที่ป้องกันการเสื่อมสภาพของสินค้า เป็นต้น ลักษณะของสินค้ามีบทบาทสำคัญในการกำหนดตลาดและการตัดสินใจของผู้บริโภค โดยผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะที่น่าสนใจและตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคมักมีโอกาสสร้างความสำเร็จในตลาดมากกว่า